สวัสดีครับมาอยู่กับผมอะไม่ใช่นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแบบ นี้ผมจะมาเปิดรับสมัครคนเข้าแคนนะครับก็ถ้าใครอยากเข้าแคนก็สามารถทำมาได้นะครับ แคนใน Blox Fruits นะครับทุกคน แคนผมตอนนี้ก็มี3คนแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นเพื่อนผมหมดเลยนะ เพื่อนผมก็จะมีคนนี้นะครับ11ล้านนะแล้วก็ 2.5 ครับไอฟิล์มนะครับ คอมโบไม่ได้เก่งอ่ะมันเขาเล่นไม่เป็นนะครับคนชื่อฟิล์มนะเล่นอ่อนมากเลยนะครับก็มาช่วยเขาล่าค่าหัวได้นะครับ นี่ครับหน้าตาของคนนี้เขานะครับ <coughs> จะเป็นหน้าตานะครับ เพื่อนแม่งก็เปิดผมจังเลยวะทุกคน <coughs> ไอ้ฟิล์มตาย ไอ้ฟิล์มมันตายแล้วนะครับทุกคน มันก็น่าจะหัวร้อนนะครับ เฮ้ยรีวิวแคนก่อน มาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ เอาไงล่ะ ไม่โชว์หรอก <coughs> ใครๆเขาก็มีกัน นี่ครับไม่โดนหรอกนี่ไงไง ฉีดนะครับโดนผมฉีดนะ มานัดนี่ครับ เดี๋ยวไอฟิล์มมายืนนิ่งหน่อยดิ อันนี้ก็จะเป็นแคนผมนะครับนี่ไงครับนี่รูปร่างแคนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ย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  นี่ คือนี่ครับ การคอมโบของเขาคนนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับ <coughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมีประมาณนี้นะก็มารับคนเข้าแคนถ้าอยากเข้าก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ Facebook ไว้นะครับ รอให้มีคนทักมานะเดี๋ยวผมก็ทิ้งเฟซเอ้ยเดี๋ยวผมเอา Facebook ไปให้นะครับแล้วก็ทักมาได้นะ ไม่มี <coughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเอ้ยมายืนหน่อยมายืนหน่อยจะทำหน้าปกเฮ้ย ทำหน้าปกคลิป ไอ้ภูมิ <coughs> เฮ้ยภูมิขอทำหน้าปกคลิปหน่อยดิ มายืนไอ้ภูมิมายืนข้างๆกันเนี่ย ก็จะเปิดจังเลย ให้กูทำให้กูถ่ายคลิปให้กูถ่ายนี่ก่อนแป๊บนึง มาไอ้ฟิล์มมึงก็ยืนนิ่งด้วย มาขออยู่ตรงกลางนะเพราะกูตึงสุด ถ่ายทางไหนเนี่ย ถ่ายทางนี้ใช่ไหม โอ้ยกูตายหรอก โอเคทุกคนผมก็ไม่น่าจะได้ทำปกคลิปง่ายๆครับเอ้ยผมขอเอ้ยผมลืมจบคลิปทุกคนขอโทษทีครับ